มาคำต่อไปของน้องเตยเด้อ
อันนี้ของน้องมิ้น
เอาบังหน้าบ่ไอ้
แสบบ่
แซ่บอยู่
ไอเอาบังหน้าบ่
ครับ
แซ่บก็ทุกคำที่กินมาก
โอเค โอเค
ของน้องเตยสู่น้องมิ้นได้บ่
นี่เด้อ ท็อปปิ้ง
เอาสตรอเบอรี่ใส่
เดี๋ยวอ่ะคนรอ
กินนี่ยังบักเน่าเอาบักเน่าออก
เคียว
มันสีเผ็ดโอ้มันสีขม นี่เออ
บังหน้าเฮ็ดบ่ไอ้
มันสีขม
ไอ้กินพริกเก่งๆนะบี้
อ๋อเอาใส่กล่องก่อน
โอ้ย
อ่ะเอาแบบอ่ะ แต่บ่ไอ้
คำไผ่แสบกูกัน
คำไหนคำไหน คำนี้เด้อมันสั่นเครียด
อันนี้รสชาติครับคุณมัว
เฮ้ย
เข้มข้นเนอะ
แล้วอันนี้ล่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้ก็ ต้องแบบเปรี้ยวๆเนอะ
แฟนกูทำอะไร